สามสิบสามกับยี่สิบหกครับต่างกันอยู่เจ็ด
ผ่านแล้วครับลุกบาครับ อาลีเลซ่าก็ประเภทกำปั้นหนักแล้วครับตามสไตล์ของมวยอิหร่านทั่วไป
โอ้ลูกปลานี่หลากหลายครับเข่าก็ได้ศอกก็ดีครับ โอ้ช่วงต้นเป็นอาริเลซ่าครับ
เดินเบียดเร็วแล้วครับลุกบาครับ
นี่ครับ
โอ้โห โดนลูกคมไปก่อน
โอ้ยิ้มเขินเลยครับลูกบา แหม แล้ววันนี้ต่อยต่อหน้าลูกพี่ซะด้วยครับคุณแมทธิวดีนครับลูกบา
แค่ดูอย่างคล่องว่องไวครับการออกอาวุธของอาลีเลซ่า
อ่ะ
นอกใน
วงใน โอ้ช่วงต้นนี้ speed ดีกว่าครับอาลีเรซ่าครับ ตี อ่ะเข่ากันคนละทีสองทีครับ
ขยับทางไหนมุมไหนก็ยังดูว่าอาลีเลซ่านี่ดีกว่านิดๆนะครับ
หวดพับนอกครับ ลูกบาอยู่ดูยังจะหาจังหวะของตัวเองไม่เจอครับ โอ้สาวหมัดหนึ่งสองสามตามด้วยโอ้ย มีอาการหรือเปล่าครับลูกบา
โอ้จ้วงเอาจ้วงเอาเลยครับอาลีเลซ่าครับ กำลังได้ใจครับ อ้าวไต่ตัดล้มลงไปอีกแล้ว อืมยังไงครับลุกบา ล้มลงไปเยอะๆนี่มันจะทำให้ความมั่นใจนี้สูญเสียเลยครับ เอาเอายังไงครับขาหน้า
โอ้โห โอ้เตะพับนอกนี่มีอาการเลยครับ โอ้เป็นฝ่ายชิงทำก่อนครับอาเรซ่า หมัดแล้วก็ตามด้วยแข้งครับดูครับหนึ่งสองครับลูกบานี่ยังตั้งรับอยู่เลยครับ พับนอกอีกแล้ว
เตะพับนอกพะวงแล้วครับแล้วก็ยังมีหมัดต่อมาครับ
โอ้ยประสานแข้งกันครับ หมัดหนึ่งสองวงใน อ่าลูกบาเหน็บก่อนครับ
เนี่ยโอ้โหเตะพับนอกตลอดเลยครับอาลีเลซ่า
อ่ะป้ายหน้าครับลูกบาป้ายหน้าไว้โอ้โหพลิกกลับมาครับอาริเรซ่าโอ้ แหม โอ้ต้องทำอะไรสักอย่างครับลูกบา
ขาหน้าเจ็บนี่มันทำให้ดูครับการยืนเนี่ยมันอาจจะแกว่งๆครับ
โอ
ยืนไม่เต็ม้ที่โอ้โห
ย อีกแล้วครับโจมตีจุดเดิมนั่นแหละครับอาริเลซ่า
เลซ่า หมัดขว้ามายังติดกาดโอ้นี่ครับแต่ลงข้างล่างทีไรนี่ลูกปลาก็มีสะดุ้งครับ
อ่าครับลูกบาหันมาเปลี่ยนแผนเล่นวงในครับ เดินชนครับ หมัดหนึ่งสองครับอาลีเลซ่ายังมีหมัดโต้อยู่ ผาสับพับนอกอีก อ้าวลูกบามีสวนเหรอครับอ้าวโดนหมัดลูกบาเหมือนกัน โอ้เริ่มเดินเร็วขึ้นครับลูกบา หวดขวา วงในปั๊มตีได้ไหม รัดอยู่
ตัดสินใจดีครับต้องเดินเร็วเลยครับ เพราะมัวมีเมียมองมองนี่นะครับอาลีเลซ่านี่อาวุธออกเร็วมากครับ เตะไปครับพับนอกแทงเข่า
ครับ เริ่มจะตีได้เห็นได้น้ำได้เนื้อขึ้นแล้วครับลูกบา รัดมา อ่าหมัดชักจะเริ่มเบาลงครับอาริเรซ่า หมัดหนึ่งสองของลูกบาอ่ะอาริเรซ่าหัวซ้ายสกัดครับ
โอ้โหทำตัวเป็นผู้พิชิตความเจ็บปวดเดินเข้าไปโดนนะครับลูกบาครับ กว่าจะได้แต่ละทีกลับคืนมา หมัดขวามาอีกครับหนึ่งสอง เตะซ้ายอุ้ยดูช้าลงไปแล้วครับลูกบาครับ ดูช้าลงไปเยอะเลย งัดศอก
อ้าวโดนศอกของลูกบาเหมือนกันครับอาริเรซ่า อ้าวโดนศอกอีกทีหนึ่งโอ้ ศอกอีกครับอ้าวเริ่มจะค้ำแล้วฟันครับดูครับศอกมาอีกแล้ว
ทำได้ดีครับมีสะดุ้งนะครับอาลีเลซ่าครับโดนศอกเข้าไปงัดศอก
โอ้มีศอกอีก โอ้เอาศอกมาสู้แล้วครับลูกบา
โอ้ยฟันศอกขวาฟันศอกขวา
อ้าวอ้าวสถานการณ์มันพลิกครับ อ่าพอศอกได้ก็ตีได้ครับ
โอ้มาแก้เกมด้วยศอกถือว่าเป็นการแก้เกมที่ ได้ผลเลยนะครับสำหรับลูกปลาครับ
โอ้ย
เททิ้งลงไป แห่ลุกช้าครับก้นหนักหน่อยครับ
อ่ะ เริ่มเริ่มมีอาการครับเอาโดนศอกอีกแล้วอาลีเลซ่า ค้ำค้ำค้ำต้องรัดเอาไว้ครับโอ้ยโดนเททิ้งไปอีก อ่ะสับบ้างครับลูกบา ศอกมาอีก
โอ้โหมียุบลงไปเล็กน้อยแล้วครับอาลีเลซ่ามียุบลงไปเล็กน้อยครับเจอวงในของลูกปลา
เอา โอ้เริ่มเริ่มดีขึ้นครับลูกบาศอกอีก โอ้โหแกลำเมเป็น แหมพม่าลำขวานเลยครับลูกบาครับ อารีเลซาตั้งป้อมสาดแข้งครับ
อ้าว
โอ้แล้วแกเดินหน้าตลอดนะครับลูกบาครับ อาวุธดูจะเบาลงไปครับอารีเลซ่า
โอ้เดินบทนะครับลูกปลายุคนี้ครับเดินบทเลย
โอ้กว่าแกจะมาตื่นเราได้นี่ปลายยกสองแล้วครับลูกบา
ถีบซ้ายยันไว้ครับ หนึ่งสองสกัดไปครับอาลีเลซ่าครับเตะซ้ายติดบัง วงในมาครับแทงเข้าไป ปากศอกไม่โดน เดินตื้อเลยครับโดนเดินตื้อแล้วครับ
โอ้อาลีเรซ่ามีเป่าปากครับ โอ้ลูกบาเดินลุยแหลกเลยครับ อ้าว โอ้อาลีเรซ่ารับเยอะไม่ดีครับ
เนี่ยสอดแขนไล่แขนครับมาตี
โอ้หันหลังหนีแบบนี้ภาษากายไม่ดีครับอาลีเรซ่า
อาวุธเบาลงไปเยอะเลยครับกดมาลุกมายังไง ฝันศอก
ฟัน โอ้โห โอ้ตาซ้ายนี่มีบวมเลยครับอาริเรซ่า
โดนศอกเยอะเลยครับ
ค้ำค้ำแล้วยังไงครับ ตี โอ้แกบี้หนักจริงครับลูกบา อ่ะสกัดได้ไหมแข้งของอาริเรซ่า
โอ้โหดูครับออนแอนออนแอนเลยครับ
ครับ
งัดศอกซ้ายวงใน้ป้ายป้ายป้าย
โอ ฟัน ฟันอีก โอ้อีกตั้งหนึ่งนาทีครับอาริเรซ่าครับ
โอ้หายใจแรงหายใจยาวนะครับอาลีเลซ่าครับเจอหมัดตัดลำตัวลุกมาพุนภูพันธ์ ตามเข้าไปครับถีบซ้ายยันโอ้พลังหมัดพลังแข้งนี้อ่อนลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ อาลีเลซ่า ดูครับเตะซ้ายก็
ไม่มีน้ำหนักเลยครับ
<laughs> ยกแปะนะครับ
โอ้โดนอีกศอกอีกศอกโอ้เป็นเวลลำศอกนะครับลูกบาโอ้ยโดนกดนี่อ่อนยวบลงไปเลยครับอาริเลซ่า
โหแทบไม่อยากจะลุกเลยครับไปต่อครับ หมัดขวาไม่โดนครับเจอซ้ายของอาลีเลซ่าถึงตัวเลยครับงัดศอก
อ่ะลำตัวครับศอกอีกแล้ว ศอกอีก โอ้โห
แทบอยากจะกองลงตรงนั้นเลยเลยครับ
อ่ะหันไปเหลือบดูเวลานิดนึงครับลูกบา โออาริเรซ่า หมดหรือเปล่าแล้วก็เป็นลูกบาครับมังกรแดงจากเวลส์ครับ มาแรงปลายครับแซงเข้าป้ายไปครับ